วันนี้วันวาเลนไทน์ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แฟนกันเราไปแอบซื้อดอกไม้มาแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดู เมื่อเช้างอนด้วยนะ งอน นี่ให้ดูดอกไม้ เดี๋ยวนะสับกล้องยังไงวะ นี่ ดอกไม้ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไง ตอนนี้เรามาถึงที่แล้ว รอเขาออกมา มาดูกัน ว่าจะล่ม ไหม จะสำเร็จหรือเปล่า ใกล้ละ ใกล้ได้รู้เรื่องละ ตื่นเต้น ปกติวันวาเลนไทน์เราไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยนะ คบกันมา จะครบรอบ6 ปี วันที่15เดือนนี้นี่แหละคือวันพรุ่งนี้ แต่วันวาเลนไทน์เราไม่เคยมีอะไรให้เลย ไม่เหมือนว่า ไม่ค่อยเป็นคนโรแมนติก แต่ปีนี้ จะง้อบวก เซอร์ไพรส์ ลองดูซิว่าเขา จะชอบไหม เมื่อกี้นี้เราไปเรียก เขายังทำงานอยู่ ยังไม่เสร็จให้รอเขาดุกลับมาบอก ยังไม่เสร็จให้รอ กินข้าวก่อนเหรอ ไม่ตอบด้วยไง อร่อยไหม กับข้าวร้านใหม่ มา ไม่ตอบด้วยเป็นไง อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ที่รู้ๆคือน่าจะหิวใช่ไหม ทุกคนดูดิ งอนจนไม่ยอมพูดด้วยเลยอะ ดูดิ ได้ดอกไม้จะหายงอนไหม เดี๋ยวเราจะให้เขาเปิด ไอ้กล่องข้างหลังรถเองนะ ไม่รู้เขาจะเปิดไหม ถ้าไม่เปิดเราก็ต้องเปิด แล้วก็ให้เขา ต้องดูก่อนว่าจะสำเร็จไหมนะ ไปดูกัน มาแล้ว อ่ะ มีอะไรจะเก็บหลังรถปะ ทำไม อ๋อแรงแรงอึ๊บ อึ๊บ อ่ะ มีอะไรจะเก็บหลังรถไหม
ไม่
เดี๋ยวพี่เก็บหลังรถแป๊บนึง Happy Valentine จ้า
ไม่ต้อง
<laughs> เอาไหม
เอา
ฮะ
เอา
เป็นไร เป็นไรไม่คุยด้วย
ไม่คุย
ไม่คุย เป็นไรอะ
ก็แค่ใช้ให้ไปซื้อนี่เอง
<laughs> งอนเพราะอะไรนะ
ไม่ต้องมาพูด
งอนเพราะอะไร
ไม่ต้องคุย
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเงี้ย ถูกใจไหมสีชมพู
ถูกใจ
มีการ์ดด้วยนะ อ่านว่าอะไรดูดิ
อุ้ยการน่ารักอะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะมาม่าปารักมาที่สุดในโลก
เขียนเองนะเนี่ย
เฮ้ยดีอะแพงปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเสียดายตังค์อะ ขอบคุณนะคะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
ไหนดูดิ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ยิ้มดิ ยิ้มสวยๆ
เฮ้ยไม่ได้ทาแค่
<laughs>
อ๋อ
โอเค
ต้องครบ 5 ปี 6 ปี
ภารกิจก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จากไม่ยิ้มอ่ะ ยิ้มแฉ่งเลย <laughs> เอาไปเก็บด้วย โอเคสำหรับ ภารกิจเซอร์ไพรส์แฟนในวันวาเลนไทน์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ GM สไตล์ ด้วยนะครับ พวกเรา วันนี้บ๊ายบาย